เวลาเรานึกถึงซีรีส์หมอหมอเนี่ยนะคะ ภาพจำก็มักจะเป็นหมอเก่งๆ ในห้องผ่าตัดช่วยชีวิตคนไข้อะไรแบบนั้น
ใช่ครับ ส่วนใหญ่เป็นแนวๆนั้นเลย ดราม่าในห้องฉุกเฉินอะไรงี้
แต่ว่าวันนี้ที่เราจะคุยกันเรื่อง Doctor John ซีรีส์เกาหลีปี 2019 เนี่ย เท่าที่ดูจากรีวิวมาหลายอันนะคะ เหมือนจะฉีกแนวไปเลย
ใช่ครับ เรื่องนี้ค่อนข้างต่าง เพราะเขาไปเน้นเรื่องความเจ็บปวด การจัดการความทรมาน แล้วก็มีคำถามใหญ่ ๆ เกี่ยวกับชีวิต ความตายอะไรพวกนี้ด้วย
ฟังดูน่าสนใจนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องผ่าตัดอย่างเดียว
ครับ จุดที่รีวิวพูดถึงเยอะ ๆ เลยก็คือ การที่เรื่องนี้โฟกัสไปที่วิสัญญีแพทย์ กับศูนย์จัดการความเจ็บปวดหรือ Pain Management Center
อ๋อ วิสัญญีแพทย์
ครับ ซึ่งปกติซีรีส์อื่นไม่ค่อยเน้นตรงนี้เท่าไหร่ มันทำให้เราเห็นมุมมองทางการแพทย์ที่ต่างออกไป คือเน้นคุณภาพชีวิตไม่ใช่แค่ยื้อชีวิตอย่างเดียว
แล้วตัวละครหลักล่ะคะ เห็นว่าเป็นหมอเหมือนกัน
ตัวเอกคือชาโยฮันครับ เป็นหมออัจฉริยะเลย เก่งมากเรื่องวินิจฉัยความเจ็บปวด แต่แบบว่าดันเป็นนักโทษซะงั้น เจอกันในคุกนี่แหละครับ เป็นจุดเริ่มเรื่องเลย
โอ้โห เปิดเรื่องมาก็เข้มข้นเลยนะคะ การที่เน้นวิสัญญีแพทย์กับการจัดการความเจ็บปวดนี่มันเปลี่ยนมุมมองไปเลย แล้วประเด็นไหนที่รีวิวมองว่าเป็นไฮไลท์หรือเป็นความกล้าของเรื่องนี้คะ
ประเด็นหลักที่ท้าทายมาก ๆ แล้วก็ถูกพูดถึงเยอะสุดเลยก็คือ เรื่องการุณยฆาตครับ
การุณยฆาต โอ้โห
ใช่ครับ คือในเรื่องเนี่ยตัวเอกชายโยฮันต้องติดคุก เพราะว่าเคยตัดสินใจยุติความทรมานให้คนไข้ระยะสุดท้ายไป
ซึ่งตอนนั้นที่เกาหลีใต้ยังผิดกฎหมายอยู่
ถูกต้องครับ คือณเวลานั้นแม้เจตนาจะดี แต่มันก็คือผิดกฎหมายชัดเจนเลย
ถือว่ากล้ามากนะคะที่หยิบเรื่องละเอียดอ่อนขนาดนี้มาเล่น แล้วรีวิวเขามองการนำเสนอประเด็นนี้ยังไงบ้างคะ แบบว่า ทนเรื่องมันตัดสินเลยไหมหรือยังไง
ส่วนใหญ่ชื่นชมนะครับ รีวิวบอกว่าซีรีส์ไม่ได้พยายามบอกว่าสิ่งที่ชายโยฮันทำมันถูกหรือผิด100%
อ๋อ
ครับ แล้วก็ไม่ได้ชี้นำมาว่า การุณียฆาตควรจะถูกกฎหมายไหม แต่เขาใช้วิธีเล่าผ่านเคสคนไข้หลาย ๆ แบบ ให้เราเห็นความซับซ้อน
ให้เห็นหลาย ๆ มุมมอง
ใช่ครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมาย แต่มันเกี่ยวกับความทรมาน ความต้องการของคนไข้ ของครอบครัว จริยธรรมหมอ คือมันเป็นคำถามปลายเปิดให้คนดูคิดต่อเองมากกว่า
แบบนี้น่าจะทำให้เรื่องมันลึกซึ้งดีนะคะ แล้วตัวชายโยฮันที่จีซองเล่นเหรอคะ นอกจากเก่งแล้วรีวิวพูดถึงเสน่ห์ตัวละครนี้ว่ายังไงอีกบ้าง
รีวิวจะชี้ไปที่ความซับซ้อนความลึกลับของเขาครับ คือดูเป็นอัจฉริยะที่นิ่ง ๆ เย็นชา เด็ดขาด แต่จริง ๆ ก็มีปมในใจ เรื่องอดีต เรื่องการตัดสินใจของตัวเอง
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็เป็นคนที่เหมือนช่วยผลักดันให้คังชียองที่อีเซยองเล่นนะครับ ให้ก้าวข้ามความกลัวความผิดพลาดในอดีตไปได้
ส่วนคังชียองก็เป็นตัวละครที่มีพัฒนาการ
ใช่เลยครับ รีวิวก็มองว่าเป็นการเติบโตที่น่าติดตาม จากหมอที่ไม่มั่นใจในตัวเอง ก็ค่อยๆ กลับมามีไฟ แล้วก็เรียนรู้ที่จะเข้าใจความเจ็บปวดของคนไข้จริง ๆ
แล้วตัวละครอื่นๆล่ะคะ พวกทีมแพทย์หรือฝ่ายตรงข้ามมีบทบาทยังไงบ้าง
ทีมแพทย์วิสัญญีที่เป็นเหมือนลูกศิษย์ชาวโยฮัน อันนี้รีวิวบอกว่าช่วยให้บรรยากาศมันผ่อนคลายลงบ้างครับ มีสีสันขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังดูเป็นหมอที่น่าเชื่อถือนะ
ค่ะ
ส่วนฝ่ายตรงข้ามก็มีอัยการซนซกกิที่แบบว่ายึดกฎหมายเป๊ะๆเลย กับแพทย์หญิงแชอึนจอง ที่มีเหตุผลส่วนตัวในการตามเล่นงานชาโยฮัน สองคนนี้ก็เป็นตัวขับเคลื่อนความขัดแย้งทำให้เรื่องมันเข้มข้นขึ้น
อ๋อ มีคนคอยขัดขวางอยู่ตลอด
ประมาณนั้นครับทำให้เราเห็นมุมมองอื่นๆ เกี่ยวกับคดีของชายโยฮันด้วย
เห็นว่ามีอีกจุดที่รีวิวพูดถึงเยอะเหมือนกันคือ พวกเคสทางการแพทย์แปลกๆ ที่มีอยู่จริงเหรอคะ
ใช่เลยครับ อันนี้น่าสนใจมาก คือซีรีส์หยิบเอาโรคที่เกี่ยวกับความเจ็บปวดที่มันซับซ้อน วินิจฉัยยากมาเล่าเยอะเลย
อย่างเช่นโรคอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ก็จะมีอย่างเช่นโรค CIPA ครับ Congenital Insensitivity to Pain นะครับ คือคนไข้จะไม่รู้สึกเจ็บปวดเลย
โอ้ไม่รู้สึกเจ็บเลย
ครับ ซึ่งรีวิวบอกว่ามันน่าสนใจตรงที่มันทำให้เราคิดว่าความเจ็บปวดที่เราไม่อยากได้เนี่ย จริง ๆ มันจำเป็นกับการใช้ชีวิตแค่ไหน หรืออย่างเคสโรคลมชักในช่องท้อง อันนี้อาการก็ไม่เหมือนลมชักทั่วไป การตามหาสาเหตุโรคพวกนี้ก็สนุกดีครับ
ฟังดูน่าติดตามมากเลยค่ะ แล้วเรื่องความสัมพันธ์ของพระเอกนางเอกล่ะคะ เคมีระหว่างจีซองกับอีเซยองรีวิวว่าไงบ้าง เห็นว่าไม่ได้หวานแหววมาก
กลับเป็นจุดที่รีวิวหลายอันชมนะครับ คือถึงแม้ฉากโรแมนติกแบบทั่วไปอาจจะไม่เยอะ แต่เคมีของสองคนนี้มันสื่อสารออกมาดีมาก
อืม สื่อสารยังไงคะ
คือมันเป็นการแสดงออกถึงความห่วงใย ความเข้าใจ การอยู่ข้างๆกันในวันที่ต้องเจอเรื่องเจ็บปวด ทั้งกายทั้งใจนะครับ มันเป็นความผูกพันที่ดูจริงแล้วก็ลึกซึ้ง กินใจคนดูมากกว่ารักฉาบฉวย ซึ่งมันก็เข้ากับธีมหลักของเรื่องด้วย ที่ว่าด้วยการเข้าใจแล้วก็เยียวยาความเจ็บปวด
พอฟังแบบนี้แล้ว Doctor John นี่ดูมีอะไรมากกว่าซีรีส์หมอจริง ๆ นะคะ สรุปรวมๆจากรีวิวแล้ว จุดแข็งที่ทำให้เรื่องนี้เด่นเลยคืออะไรบ้างคะ
โดยรวมๆนะครับรีวิวก็ยกให้เป็นซีรีส์ที่เนื้อเรื่องมันน่าติดตาม มีปมให้ลุ้น ตัวละครทุกตัวมีมิติ มีเสน่ห์ ไม่ใช่แค่คู่หลักแต่รวมถึงทีมหมอฝ่ายตรงข้ามด้วย
ค่ะ
แล้วก็ part การแพทย์นี่ทำได้ดีน่าเชื่อถือ โดยเฉพาะที่เจาะลึกเรื่องการจัดการความเจ็บปวด ส่วนประเด็นการุณยฆาตก็ถือว่านำเสนอได้สมดุลดีชวนให้คิดต่อ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ก็อย่างที่บอกครับ เน้นการดูแลเป็นที่พึ่งให้กันในยามยากลำบาก ซึ่งมันก็เป็นเสน่ห์อีกแบบ
น่าสนใจมากค่ะ ฟังดูให้ทั้งความสนุกความรู้แล้วก็มีอะไรให้เราคิดต่อด้วย
ใช่ครับ มีประเด็นหนึ่งที่รีวิวก็พูดถึงเหมือนกัน แล้วก็น่าจะติดอยู่ในใจคนดูหลังดูจบ คือคำถามที่ซีรีส์ทิ้งไว้นะครับ
คำถามอะไรเหรอคะ
คือในยุคที่การแพทย์มันก้าวหน้าไปมากจนยืดชีวิตคนเราออกไปได้เรื่อยๆ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าการยืดชีวิตนั้นมันกลายเป็นการยืดเวลาของความเจ็บปวดทรมานที่มันบรรเทาไม่ได้แล้วจริง ๆ เนี่ย
อืม
เส้นแบ่งที่เหมาะสมระหว่างการยื้อชีวิตกับการยืดความทรมาน มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่
โห เป็นคำถามที่ตอบยากจริง ๆ ค่ะ
ครับ มันเป็นคำถามใหญ่ที่ไม่มีคำตอบสำเร็จรูปเลย แล้วก็คงเป็นเรื่องที่สังคมต้องช่วยกันขบคิดกันต่อไปครับ